วันนี้พี่จะมาบอก สาม วิธีขจัดความกลัวและก็ความกังวลต่างๆเหล่านี้นะคะ เรามาดูวิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะ พี่จะบอกว่างานอะหาไม่ยากไม่ต้องกลัว เพราะว่าพี่อะค่อนข้างเปิดเว็บไซต์เหมือนไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์การโรงแรมหรือว่าเป็นเว็บไซต์ JobDB หรืออะไรก็แล้วแต่น้องๆคะงานมันมีว่างแบบเป็นหลายพันตำแหน่งมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เลือกงาน แล้วก็เราพร้อมที่จะแบบหาประสบการณ์ไปก่อน โดยเฉพาะเรียนจบ น้องๆต้องลองผิดลองถูกเยอะๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ งานมีแน่นอนถ้าเราไม่เลือกงานนะคะ สอง น้องๆต้องมีความพร้อมที่จะลองผิดลองถูก บางคนจบมาเหมือนพี่อ่ะ พี่ก็ยังไม่รู้ว่าพี่จะเอาอะไรในชีวิตนี้ แล้วก็คิดว่าแบบเออไม่มีงานทำเงินไม่ดีนู่นนี่ แต่คือว่าเราก็ต้องยอมรับที่จะลองผิดลองถูก ถ้าผิดเราก็จะได้แก้ไข แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเจองานที่เราชอบ มันก็ดีงาม เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆไม่กล้าลองผิดลองถูก หรือว่ากล้าไปเผชิญโลกภายนอก สิ่งที่น้องๆจะทำก็คือต้องอยู่บ้านแล้วก็งานมันไม่มาเคาะประตู แล้วก็บอกว่ามีงานให้น้องๆทำแน่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะ อย่างสุดท้ายก็คือการหาเป้าหมาย น้องๆลองไปอ่านหนังสือเรื่องของ Brian Tracy ดูก็ได้ หรือไม่ก็ถ้าน้องๆคิดว่าแบบน้องๆอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ น้องๆอยากจะเปิดธุรกิจกาแฟอะไรอย่างเงี้ย น้องๆลองเข้าไปหาข้อมูลดู พี่การการที่เราจะมีเป้าหมายเนี่ยมันไม่ง่าย แต่พี่เชื่อว่าทุกคนลึกๆแล้วมีความสามารถเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เราต้องหาสิ่งที่เราชอบให้เจอ แล้วถ้าน้องๆหาสิ่งที่น้องๆชอบเจอ น้องๆก็สามารถไปลองในบริษัทที่แนวที่น้องๆอยากทำ แล้วก็จะได้เห็นภาพชัดเจนว่า เออ มันใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ลองลอง ช้อยส์ ถัดไปดู ประมาณนั้นนะคะเด็กๆ พี่ว่าเรื่องงานไม่ต้องกังวล แต่อย่าเลือกงานก่อน ลองผิดลองถูกไปก่อน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปก่อน แต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมาย ทุกอย่างจะง่ายขึ้นค่ะ พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมในการวางเป้าหมาย สามารถไลน์มาหาพี่ได้ตลอดเลยค่ะ See you.